พระมา จะโลกา ธิปติ สัมปติ กาตัญชลีอา นาทิวรังอายจทา สันติทาสัตตา อาปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง เท้าสาม บดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร โปรดสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมรัตสุธรรมาสอันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดา มี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเทินกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจโยติ ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้เสียงกล่าว ขอโอกาสคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ ทุกรูปขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในโอกาสต่อไปเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี ในโอกาสที่พวกเราทั้งหลายได้ รวมกันสร้างกองกฐินสามัคคีขึ้นในครั้งนี้ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลหลวงพ่ออยากจะให้ เป็นบุญบารมีร่วมกันให้เราทั้งหลายใช้เวลาอันน้อยนิดนี้ นั่งขัดสมาธิเจริญภาวนาไปเลยให้จบไปทีเดียวนะเพื่อเราจะได้ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา หลวงพ่อจะใช้เวลาไม่มากนะเพื่อประหยัดเวลาและก็เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล แก่ญาติแก่โยมทำบุญอะไรก็ตามอย่าลืมตัวภาวนา ถ้า เราลืมภาวนาเนี่ยถือว่าเราขาด จากการใช้ คุณค่าของความเป็นมนุษย์ให้หมดไป นะเพราะว่าตัวภาวนานี่เป็นหลักของมนุษย์ คนเราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ นะ ร่างกายของมนุษย์นี่ของคนเรานี่ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย มีค่ากว่าสัตว์ทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างนะอัตภาพร่างกายของมนุษย์นี่ มันมีค่ามันมีคุณ เพราะอะไรหลวงพ่อจึงพูดอย่างนั้นเพราะว่า กายของมนุษย์นี่ เป็นที่สร้างเสบียงบุญเนี่ยก็ประเสริฐกว่าเขา สร้างเสบียงบาปเนี่ยก็ประเสริฐกว่าเขาเก่งกว่าเขา กายมนุษย์เนี่ยเราเกิดมาอัตภาพกายของมนุษย์นี่มีอยู่สองอย่างหนึ่ง เราจะสร้างเสบียงบุญหรือเสบียงบาป ถ้าเสบียงบุญเราก็ได้รับบุญ ถ้าเราสร้างเสบียงบาปเราก็ไปสู่อบายภูมิ สัตว์เดรัจฉานหมูหมาเป็ดไก่สัตว์เหล่านั้นทำไมเขาถึงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะเขาใช้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่ถูกต้อง เมื่อใช้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่ถูกต้องก็ได้รับเสบียงบาป เมื่อได้รับเสบียงบาปก็ไปเกิดในอบายภูมิจึงได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้พวกเราทั้งหลาย ผู้ใจบุญใจกุศลมีพี่น้องชาวบ้านกรุงชัยเราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดถึง ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ใจบุญใจกุศลรวมถึงคณะศิษย์ของพระธรรมกายได้ร่วมกันสร้างกองกฐิน สามัคคีขึ้นในวันนี้ เพื่ออะไรทำไมถึงต้องสร้างบุญ สร้างทำไมบุญสร้างทำไมกุศล เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เพราะบุญ และอัตภาพร่างกายของมนุษย์นี่มันก็คุณค่า แก่การสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี เพราะสัตว์เดรัจฉานนั้นเขาไม่สามารถที่จะสร้างได้ แต่คนเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้ เพราะฉะนั้นในการสร้าง บุญสร้างกุศลก็เรียกว่าสร้างบารมี มือของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะกราบพระก็ได้ สามารถที่จะไหว้พระสวดมนต์ก็ได้ สามารถที่จะเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ได้ สามารถที่จะรักษาศีลรักษาธรรมให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าเสบียงบุญ ทีนี้ในด้านของเสบียงบาปทีนี้ เสบียงบาปนี่กายมนุษย์นี่ทำบาปได้เยอะกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะอะไรเพราะว่ากายเรานี่ จับปืนก็ได้ จับมีดก็ได้ จับอาวุธก็ได้ ประดิษฐ์อาวุธขึ้นมาฆ่ากันก็ได้ ทำอะไรปัญญาของมนุษย์เนี่ยมันประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน ทำบาปก็ทำเยอะกว่าเขา สัตว์เดรัจฉานทำบาปอย่างมากมันก็แค่กัดกันทะเลาะกันกัดกันแย่งอาหารกัน แต่มนุษย์นี่มันมากกว่านั้น สร้างอาวุธสร้างอะไรขึ้นมาเกี่ยนฆ่ากันสารพัดสารเพ ใส่ร้ายป้ายสีกันเยอะแยะ อย่างเราจะเห็นทุกวันนี้ โลกจะลุกเป็นไฟเพราะอะไรเพราะมนุษย์ของเรานี่ ไม่เข้าใจในศีลไม่เข้าใจในธรรมจึงใช้ร่างกายของมนุษย์นี่ ในทางที่ผิดก็ว่าเรียกว่าสร้างเสบียงบาป เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เราทั้งหลายได้มีโอกาส มาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคน หลวงพ่อจึงอยากจะให้เราทุกคนนี่ ต้นทุนบุญมันมาดีแล้วเด้อ บุญเก่ามาดีแล้วเราได้เกิดมาเป็นคน แล้วพ่อเราแม่เราก็สอนเรามาดี ให้มาพบพระพุทธเจ้ามาพบพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยวันปล่อยเวลาปล่อยโอกาสที่มันมีคุณค่านี้ให้มันหมดไป ให้มันสิ้นไป ให้เราทั้งหลายได้ใช้กายนี้ให้มันเกิดประโยชน์ เอามาทำในสิ่งที่มันดีคือการให้ทานอย่างพวกเราทั้งหลายสร้างวันนี้ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดี นอกจากนั้นแล้วก็ให้อย่าลืมรักษาศีล เพราะอะไรเพราะศีลนี้เป็นตัวห้ามบาป เราทำบาปเพราะตัวเราส่วนมากคนเราทำบาป แต่เราจะให้ไปให้คนอื่นแก้บาปให้เรา ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น ทั้งที่เราเป็นคนทำบาปทำกรรม ทุกข์ก็ดีรวยก็ดีจนก็ดีเราเป็นคนสร้างมาทั้งนั้น แต่เวลาได้รับข้อเขียนเวรภัยเราพยายามจะโยนให้คนอื่นแก้ให้ พระพุทธเจ้านั้นสอนให้เราแก้ด้วยตนเอง โดยการรักษาศีล พยายามเว้นจากบาป เราเกิดมาเป็นคนอย่าให้ร้ายป้ายสีกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน หมูหมาเป็ดไก่มันกัดกันทะเลาะกันเอาเขี้ยวฝังเอาเขี้ยวกัดกัน คนเราเนะเรามีสติปัญญาดีกว่านั้น อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีกันเพราะอะไร เพราะเราก็ไม่ต้องการให้คนใส่ร้ายป้ายสีแต่เราจะไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นทำไม เราไม่ต้องการให้คนอื่นฆ่าตีเราแล้วเราจะไปตีไปฆ่าคนอื่นทำไม เราไม่ต้องการให้คนอื่นคดโกงเราแล้วเราก็จะไปชอบคดโกงคนอื่นทำไม เราไม่ต้องการให้คนอื่นต้มตุ๋นเราแล้วเราทำไมชอบไปต้มตุ๋นคนอื่นชอบคดโกงคนอื่น เราไม่ต้องการเอาของคนอื่นแล้วทำไม เราไม่ต้องการให้คนอื่นเอาของเราแต่เราก็ต้องไปอยากได้ของคนอื่น โดยที่มันไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าให้แก้จุดนี้แหละ ให้ยินดีในสิ่งที่ตนได้พอใจในสิ่งที่ตนมี เรามีเท่าใดเราก็ทำเท่านั้นเรามีเท่าใดเราก็อยู่แบบนั้น รักษาสิ่งที่มันมีอยู่ให้ดี และพยายามสร้างให้มันอยู่ในกรอบของศีลกรอบของธรรมอย่าโลภมากอย่าทะเยอทะยานจน เกินไป ถ้าเราอยู่ในหลักของศีลแล้วเราจะอยู่ที่ไหนก็สบายไม่ได้ลำบาก นอกจากนั้นแล้วเราอย่าลืมในหลักของภาวนา เพราะภาวนานี้มันเป็นตัวแยก ถ้าเป็นเครื่องจักรก็เป็นเครื่องแยก เราเก็บหินเก็บทรายเก็บอะไรมาเราต้องใช้เครื่องร่อนมาร่อนออก จึงจะรู้ว่าอันนี้เป็นทองอันนี้เป็นพลอยอันนี้เป็นเพชรอันนี้เป็นตะกั่วอันนี้เป็นหินอันนี้เป็นทราย คนเราทุกคนนี่เกิดมานี่นั่งอยู่ตรงนี้แม้แต่ตัวหลวงพ่อเองก็ตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่บนธรรมาสน์ที่นั่งบนอาสน์สงฆ์นี้ก็ตาม ญาติโยมที่นั่งอยู่เก้าอี้ก็ตามนั่งอยู่บนพื้นก็ตาม ถามว่าทุกคนเคยทำดีมาไหม ก็ทำดีกันมาทุกคน ถามว่าเคยทำชั่วมาไหม ก็เคยทำชั่วทุกคน แล้วถามว่าทำไมต้องทำดีทำไมต้องทำชั่ว เพราะว่าเรายังไม่มีสิ่งที่แยกแยะ คือสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด เรายังไม่หมดกิเลสเวลาใดที่ ปัญญาเราเกิดขึ้นเราก็สร้างดี แต่เวลาใดที่ปัญญามันลดน้อยถอยตัวลงโมหะมันมาแรงมันก็สร้างบาป เพราะฉะนั้นเราจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมหันนภพสงสารนี้ เดี๋ยวก็เกิดเป็นคนเดี๋ยวก็ตกนรกเดี๋ยวก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวก็เป็นคนทุกข์เดี๋ยวก็เป็นคนรวย เดี๋ยวก็เป็นเศรษฐีเดี๋ยวก็เป็นยาจกขอทานเราก็อยู่กันอย่างนี้แหละ เป็นมาแล้วชาติแล้วชาติเล่าภูมิแล้วภูมิเล่า เพราะฉะนั้นใครล่ะจะเป็นคนแยกแยะให้ใครจะเป็นคนแก้ปัญหาตัวนี้ให้ เหล่านี้แหละเป็นคนแก้แก้อย่างไรหลวงพ่อ แก้อย่างที่พวกเราทั้งหลายทำอยู่นี่ นั่งเจริญสติภาวนาทำบ่อยๆจะกำหนดพุทโธก็ดีพองหนอก็ดีสัมมาอรหังก็ดีภาวนายังไงก็ได้ แต่ขอให้สติอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน เราจะภาวนา ลูกแก้วภาวนากสิณภาวนาพุทโธภาวนาสัมมาอรหังภาวนาพองหนอยุบหนออะไรได้ทั้งหมด ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าขนมนะเวลาเด็กมันร้องไห้ ขอให้เป็นขนมเอามาล่อมันเด็กมันจะหยุดร้องไห้ทันที แต่เมื่อเด็กมันหยุดร้องไห้แล้วนะขนมนั้น บางทีโยนทิ้งเลยก็มีไม่กินก็มี นะมันไม่จำเป็นนะถ้ากินก็ได้ไม่กินก็ได้อารมณ์ของกรรมฐานก็เหมือนกัน นะมันเป็นสิ่งล่อให้อารมณ์อยู่กับปัจจุบันธรรมเท่านั้นตัวบริกรรมตัวภาวนา แต่เมื่อเราจิตของเรานิ่งแล้วตัวภาวนาเราไม่จำเป็นต้องบริกรรมก็ได้เพราะตอนนั้นจิตเป็นสมาธิอยู่กับอารมณ์เดียว อย่างสมมติว่าเรากำหนดพองหนอยุบหนอหรือว่าพุทโธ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 อย่างนี้ จิตของเราจะอยู่คำว่าพุทกับโธพุทกับโธเมื่อเราเพ่งเข้าเพ่งเข้าจ้องเข้าจ้องเข้าอาการพองอาการยุบอาการพุกการโธ มันจะค่อยเบาลงเบาลงลมหายใจของเราที่เราภาวนาอยู่นี่ อย่าลืมนะว่าอานาปานสตินี่ เราหายใจเข้าเราหายใจออกดูลมให้มันเห็นตัวลม ดูลมให้มันเห็นชัดเจน ถามว่าเอ๊ะหลวงพ่อลมมันไม่มีตัวมันจะเห็นได้ยังไง ดูให้มันเห็น เห็นอย่างไรถ้าคนไหนเห็นลมคนนั้นจะเห็นสัจธรรม เห็นความจริงนะ เห็นอย่างไรเห็นลมเราภาวนาไป เวลาเราภาวนาสมมติว่าพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ ดูอาการพองดูอาการยุบให้มันชัดเจนขึ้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 น เมื่อลมนั้นมันชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นเหมือนกับลูกโป่ง ลูกโป่งที่เราเป่าลูกโป่งที่แรกลูกโป่งมันมีลมไหมข้างในไม่มีมันก็แคบอยู่ แต่เมื่อเราอัดลมเข้าไปลูกโป่งมันค่อยพองขึ้นพองขึ้นฉันใด อาการในตัวเราก็เหมือนกัน เมื่อเรากำหนดพองหนอยุบหนอพุทโธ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 พองหนอยุบหนอ ลมนี่มันจะชัดขึ้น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  เมื่อลมชัดขึ้นสติของเราอยู่ปัจจุบันธรรมความว่างมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น ท้องของเราเนี่ยเหมือนกับลมมันพองขึ้นโครงกระดูกโครงสร้างอะไรต่างๆของเราคล้ายๆกับมันขยายออก ถ้าอยู่ข้างนอกก็เหมือนกับเรามือผลักแหนผลักจอกที่อยู่ในน้ำมันกว้างออกกว้างออก โครงกระดูกของเรานี่โดนลมมันอัดเข้าไปอัดเข้าไปมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น ความรู้สึกทางตัวของเราเนี่ยมันจะค่อยหมดไปหมดไป เมื่อถึงจุดจุดนั้นโลกทั้งโลกนี้ไม่มีบ้านไม่มีเรือนไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า ความรู้สึกมันจะไม่มีทางร่างกายมันจะไม่มี มีเพียงความรู้สึกในเรื่องของจิตวิญญาณอย่างเดียว โลกนี้ทั้งโลกเหมือนกับมีแต่ลม พอมีแต่ความว่าง เหมือนกับไม่มีความรู้สึก ตอนนั้นแหละเขาเรียกว่ามันจะแยกค่อยๆแยกรูปแยกนามออกมันแยกออกมันสุดท้ายเราจะรู้เพียงว่าที่แท้แล้วมีเพียงตัวเราไม่มีอะไรมีเพียงความรู้สึก กายนี้มันไม่มี นะเพราะฉะนั้นตัวภาวนาเมื่อเราเข้าใจภาวนาให้มันเข้าใจแล้ว เราจะไม่ติดในรูปเราจะเข้าใจว่ารูปนี้ เกิดมาเพื่อรอวันตายหลวงพ่อเทศอยู่ในกระเทศรอวันตาย โยมนั่งสมาธิอยู่ในก็นั่งรอวันตายคนกินข้าวอยู่ก็กินรอวันตาย ทำงานอยู่ก็ทำงานรอวันตาย หมอก็รอวันตายตำรวจก็รอวันตายทหารก็รอวันตายชาวนาก็รอวันตายเพราะทุกคนเกิดมาเพื่อตาย ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ แล้วเราจะไปทะเลาะเบาะแว้งกันไปทำไมแย่งกันไปทำไม ทำบาปกันไปทำไมสุดท้ายไปแต่ตัวเปล่า เพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนา บุญกับพวกเราทุกท่านทุกคนที่เราทั้งหลายเป็นมีใจเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันสร้างกฐิน แล้วก็มีการมาไหว้พระทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาถือว่าบุญนี้ สมบูรณ์แล้วเด้อขออนุโมทนาบุญด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีบารมีทั้งหลาย ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ก็ดีญาติโยมก็ดีได้ร่วมกันสร้างในครั้งนี้ ขอจงเป็นครับปัจจัยดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายจงเจริญด้วยศีลเจริญด้วยธรรม มีโอกาสนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ด้วยกันจงทุกรูปทุกนามเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ